เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง MuMonster นะฮะสำหรับวันนี้นะเราจะมาเล่น The Hulk นะในแมตช์ทั่วไปนะฮะเกม Marvel Super War นะในตานี้นะเราก็จะอยู่กับโอ้โหเรามาเป็นทีมเลยนะตานี้เนี่ยเอาวะเอาวะเอาวะไอ้ ไอ้ เดี๋ยว ไอ้เดี๋ยวคือเมื่อกี้ เมื่อกี้เราจะจับไฟเพี้ยงเว้ยแต่ไม่ได้กะจะลาดใครนะ ดันไปโดนดันไปโดน ดันไปลาดเขาได้เฉยเลยเราเอายังไงเนี่ยยังไงนี่ยังไงนี่จะตายอยู่แล้ว รอลาดรอลาด เออเอาวะเอาวะไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นเอ้ยเขาเกือบตายเขาเกือบตายเขาถอยไปได้เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาวิทำไมทำไมทุกคนโดนไฟไอ้โดนแบบนี้ตายแบบนี้ตายกันหมดถอย แย่แล้วแย่แล้วไปถอยกันเถอะถอยกันเถอะถอยกันเถอะปั๊บปั๊บอืมอืมอืมเรียบร้อย เอาเว้ยเอาเว้ย อืม อืมอืมอืมเออ เอาเว้ยเออ ไหนไหนไหนยังไงต่อ แต่เลือดเราเหลือนิดเดียวเองนะเว้ยทุกคนอืม อืม เออเอายังไงเอายังไง เออ เอาวะ นี่เราจะไม่เล่นตรงอื่นบ้างเลยเหรอวะ สองนาทีสิบเอ็ดคิว โอ้ให้ตายเถอะทุกคนโอเคฮะ เดี๋ยวเรามาเปิดคลิปกันต่อหน่อยก็สำหรับตานี้นะเราจะมาเล่น The Hulk กันนะในเอ่อในตำแหน่งของ top lane ยืนชนกับ The Hulk ด้วยกันนะฮะ อ่ามา มา เดี๋ยวเราออกเป็นเกาะไฟก่อนนะทุกคนนะ เออเออเอออืมเคลี้ยงเคลี้ยงแล้วถอยเคลี้ยงแล้วถอย เพราะเป็นฮิวมาว่ะทุกคน เอ้ยเขาโยนโดนอ่ะ เออ มามาเดี๋ยวไปดูเลนเลนกลางหน่อยสิเพื่อนเราเล่นกันที่เลนกลาง เกินไป เดี๋ยว เดี๋ยวไม่รอดไม่รอดไม่รอด ไม่รอดปั๊บอืมเรียบร้อย กระโดดมาลาด ใช้สเปลโจมตีหนักนะลาดไปเมื่อกี้ ไหนเลนบนเลนบน อึ๊บเอ๊บอึ๊บเอ๊บอืมอุ้ยโดนเคลี้ยงก่อนเอาวะเอาวะเอาวะเขาเคลี้ยงละวะ อ่า อืมไหนไหนยังไงยังไง ไฟถึงขั้นกับยืนงงว่ากูจะไปทางไหนได้เนี่ย เออจริงๆก็เป็นเป็นเราเราก็งงเหมือนกันนะฮะทุกคน อุ้ย อุ้ย เออไม่โดนว่ะจังหวะนี้เขาโยนไม่โดน โยนโยนไม่โดนปั๊บเข้าไปอุ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห สวยงามสวยงาม ทุกคนเล่นเหมือนกับแค้นกันมาก่อนอ่ะเหมือนเก็บกดอ่ะ คือทุกคนเล่นแบบอยากฆ่า ไม่กล้าให้เขาได้กงได้เกิดอะไรเลยอ่ะดูสิดูสิเอาวะไหนไหนแบ็คแพนเทอร์แบ็คแพนเทอร์อืม จะไปไหน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วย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  ขอเล่นด้วยขอเล่นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมป้อมเลยนะเราลืมป้อมเลย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะทอบอกว่า attack นะฉะนั้นเราจะต้องเป็นตัวเปิดเออโอ้ย เออ สวยจัดสวยจัด โอ้โห เรียบร้อยเลนบนเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอึ๊บหลบได้ทีนึงเออโอ้ยโดนจนได้ เออ เออเอาแล้วไงเอาแล้วไง อืม อืมอืม อืม <laughs> ไปถึงกับงงเลย อะไรของมันสองตัวเนี่ย เออ เลนกลางก็อืม เรียบร้อยเรียบร้อย ฮักไม่น่ารอดนะฮะเรียบร้อยไปนะฮะ อืม legendary ไปแล้ว นี่ถึงขั้น legendary ไปเลยอะเนี่ยเดี๋ยวเรารอจับไฟแล้วกันนะฮะ ปั๊บอืม อืม อืมหนีไปได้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  เฮ้ย อืม อืมโอ้ยโอ้ย เออ นี่นี่นี่กะจะไม่ให้เขาเล่นเลยใช่ไหมเนี่ยพวกเราเนี่ยนี่กะจะไม่ให้พวกเขาเล่นเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไฟไฟไฟเอาว่ะ อืม เออ อืมเออเอาวะเอาวะเอาวะโอ้โห combo กับทอ combo กับทอ ไอช็อตนี้ได้วะ คือเขาเคลี้ยงเราออกมานอกป้อมว่ะ อย่างเอา สวย สวยจัดสวยจัดเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอืม อืม อืมอืมโอ้ยโอ้ยออกก่อนออกก่อนโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ยเพื่อนเราเอาอยู่นะเพื่อนเราเอาอยู่นะเพื่อนเราเอาอยู่นะอืมอืม อืมอืมเอาใช่ปะเอาใช่ปะเรามาหลายคนไว้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบแล้วนะ อืม อืม เออ เออ สวยจัดสวยจัด เออโอ้ โอ้หาเขาเริ่มเอาแล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว teleport กลับบ้านก่อนลืมมัวแต่ดูดูจนลืม โคตรแรงเลย จูบิลี่โคตรแรงเลยทุกคนเห็นปะ อืมเอาวะไฟ ไฟจะทำอะไร เอาวิจะนายจะทำอะไรนายจะทำอะไรทอนายจะทำอะไรทอนายจะทำอะไรทออย่าอย่าฆ่าทอ บ้าจริงเออเออเขาจะฆ่าทอเขาจะฆ่าทอเขาฆ่าทอได้หรือเปล่าเขาฆ่าทอไปแล้วแต่ก็ต้องสังเวยไปถึงห้าชีวิตของเขา เออ เอาเว้ย สวยจัดสวยจัด เอ้ย อืม อืมโอ้ยโอ้ย มันทำไมนานจังวะ ลัดลัดไม่โดน เฮ้ยอย่าทำร้ายอย่าทำร้ายเพื่อนเราอย่าทำร้ายเพื่อนเราอย่าทำร้ายเพื่อนเราเอ้ย ขอขอลัดขอลัดไม่ได้ ฟาดจริงลัดก็ไม่ได้ เอ้ย เออเออ
Does your group need a little sparkle?
อ่า เอ็มวี พี ตกเป็นของ destinyleo นะด้วยสกอร์ สิบสี่ ศูนย์ ยี่สิบ นะฮะโอเคสำหรับตานี้นะเราทำสกอร์อยู่ที่ เจ็ด ศูนย์ สิบเก้า นะสกอร์รวมอยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์ นะฮะก็ตานี้เรามาเล่นแมตช์ทั่วไปนะเพราะว่าเรากดหาห้อง rank ค่อนข้างนานเลยนะฮะโอเคครับหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการชมคลิปนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆไหนไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เสียงแหบเลยอะเสียงหลง